ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเรนก็จะมารวมซีรีส์วายนะครับที่ออกอากาศในเดือนสิงหาคมให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับสำหรับเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับจะมี 6 วัน 12 เรื่องด้วยกันเนาะแต่ว่าจะเป็นเรื่องไหนยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรนจะมาสรุปให้กับทุกคนเนี่ยได้ฟังกันนะเริ่มจากวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ Light on Me ซีรีส์วายจากประเทศเกาหลีออกอากาศเวลา 16 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน WeTV วันพุธ Golden Blood รักมันมหาศาล ออกอากาศเวลา 23 นาฬิกาทางช่อง 3 SD และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน WeTV วันพฤหัสหนังสือรุ่น The Yearbook ออกอากาศเวลา 20 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน Line TV วันศุกร์อ้อมกอดบ้านเกิด Hometown Celebrate The Series ออกอากาศเวลา 18 นาฬิกาทางช่อง YouTube TB Entertainment Top Secret Together The Series ได้ครับพี่ดีครับน้อง ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 20 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน Line TV Call is What You Want จะรักก็รักเถอะซีซั่น2 ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 20 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน Gaga Ulala และแอปพลิเคชัน WeTV Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กัน ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 22 นาฬิกา 45 นาทีทางช่องวัน 31 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Line TV วันเสาร์ Love Area The Series ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน ออกอากาศเวลา 23 นาฬิกาทางช่อง 9 MCOT SD และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน AIS Play Love Advisor The Series เพื่อนทักว่ารักนะ ซีรีส์เรื่องนี้จะมีทั้งหมด 1 ตอนด้วยกัน ออกอากาศวันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม เวลา 14 นาฬิกา ทางช่อง YouTube VB Entertainment วันอาทิตย์ My Boy The Series วุ่นนักรักซะเลย ออกอากาศเวลา 23 นาฬิกาทางช่อง 9 MCOT SD และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Line TV Check Out the Series คืนนั้นกับนายดาวเหนือ ออกอากาศทางช่อง YouTube นายหน้า Channel เริ่ม episode ที่ 0 episode special วันอาทิตย์ที่ 12 สิงหาคม เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที Documentary วันอาทิตย์ที่ 19 สิงหาคม เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีปิดท้ายด้วย Reaction ชาฮับกับเบส วันอาทิตย์ที่ 5 กันยายน เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีและ Bite Me The Series ส่งร้อนเสิร์ฟรัก ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 22 นาฬิกา 15 นาทีทางช่องวัน 31 และย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Viu เริ่มออกอากาศตอนแรกวันอาทิตย์ที่ 19 สิงหาคม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับซีรีส์วายนะครับที่ออกอากาศในเดือนสิงหาคมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับมีทั้งหมด 12 เรื่องด้วยกัน เพื่อนๆเนี่ยชอบเรื่องไหนยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย